หนีบดัง
สบายดีพี่น้องกับสบายดียามแลงเด้อพี่น้องสุขุสุคน
ปะกะหนีบดัง นี่ เจ็บ
สมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและหักแพงทุกทั่วโลก
มาพี่มาพี่
วันนี้ยินดีรับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้องอาหารแลงเฮา
มาไปเล่นอยู่พี่ปะ
<coughs> ก็คือต้มมักสลีหวานกับ อันอันลาบขมน้อยหนึ่งผู้ใดอันแม่น้องอ้อนเพิ่นแบ่งให้ อันนี้มักสลีมักสลีซื้อน้ำมัน ร้านเพิ่น อันมันนวะบ้านพ่อตาแหละ แม่ตาเห็นเพิ่นฟดลงขาย อันหาหมากเศร้า ก็เลยซื้อน้ำเพิ่น สั่งเพิ่นแล้วประหลัดเอาอยู่บ้านนาโมง ก็พอกินอยู่หาหมากเศร้าบาทเนาะนี่เนาะ หาหมากเศร้าบาทมีแต่หมากใหญ่
เครื่องหมากแล้วใครบ่
ฮะ
เครื่องหมาก
แล้วก็บอกขายแล้วก็จะขายบาทหนึ่งประมาณนี้เลยหาบาท
อยากซื้อเครื่องหมาก
อืมนี่จะซื้อข้างหมาก มากินข้าวแลงนำกันได้พี่น้องเมนูเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ้า อาหารถ้วยหนึ่งกับอะไร ต้มหมักสลี กับข้าว แซ่บๆนำกันพี่น้อง กินแล้วก็นอนเบิดเท่านั้น มาเด้อมาเด้อสุขุสุขคนมากินข้าวแลงนำกันเด้อ มาเด้อพี่น้องกินเลยเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตัวนี้เป็นก็สว่าง
ส่งหน่อยบอกกินบ่ลูก ไปไปกินข้าวลูก อ้าวหนาว ตุ้มพระหนาวกะ
ก็บอกนั่งกับน้ำใหญ่เลยอะ
ตัวนี้แห้งจืด
โชคบ่ได้อาบน้ำบ่ลูก
จืด
อาบแล้วเลยวะ เอาก็ค่อยอาบให้หั่นน่ะ
เอ็นอาบตอนเที่ยงแล้วบ่อาบ
อาบแล้วแต่ว่า ไปสิบอกอาบน้ำอาบแล้วอาทุยาปลาลุงนะ ทุยาปลาลุงก็ลูก อาจารย์เขาบอกพาไปกินแล้ว
เอ้ย
อ่ะบดีงาม
เอ้ยปะลุง
เบอร์
ๆเออกินข้าวน้ำโชคเด้อ
ขามาคอยแล้ว
อืม กินกับหยังบ่ายกินกับสาลีบ่ อ่า
เอาตัว
ว้ายสิกินเบิดบ่ตัวนี้นะ อะไรในมันคือบ่เรียบคือกันวะ อ้าว มันมันปนกันมาจากเนาะ ในมันปนกันมาเลย
ปงกันแล้ว
เอาเบิ่งเบิ่งเอา มันหวานเยอะตรง อืมอืมหวานอยู่หวานอยู่
อร่อยตัวนี้เบรกหวาน
อ้าวในเรียบไปอยากหวานบ่
น้องเคยซื้อไข่บ้าง
อ้าวสิกินให้เบิ่ง <laughs> ไปบอกว่าบ่หวานนั่งก็อยากซิมให้เบิ่งแล้วว่ะ
เป็นไรครับ
นี่ไง หวานหวาน เนี่ย
แม่บอก ก็แค่
บ่ขม
เคยอยู่ในผม
หวานเหรอ ถ้าข้าวมันกิน
คอยวาง
อืม หวาน
เออกินยังกูนี่
มาเลย กินข้าวมา
เออเฮ้ย
ต้มหมักกะลี
ตกลงภาษา แล้วลงภาษา
ทำกับข้าวอะไร กินข้าว กินข้าวซับเลย เอาตาไว้
นี่เอา เอาเสียแซ่บไหม
ยังลง
แซ่บเจ็บ
อืมเฮ้ย
อะไรไม่บอก
ยังเยอะหายังกับแก่บ่เยอะยังนี่
ไป
พ่อบ้าน
หืม
ว่า ยกอะไรยังยังคือของหาแนวยิงบ่มี
หืม มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินบ่
หาตอมปีนี้ป้าตอม ยกเลย
เจ้าพริกดิบในตู้นี่
ไหนมามาให้นางชมทำหมาเก่า
ตู้ ตู้ห้าเลย เอายุบไม้ลุงเลย
ยำกัดจังบาทนี่จำพีดิกับปลาแดกนี่ป้า
หมักพริกเขาซื้อมาจากตลาด
พ่อนหูบูดไปจัก
หักบัวเพชรปันไดปานกลาง
กินกันยังเกี่ยว
อะไรซื้อหลายปลาแดกแบ่งขายไปยังแบ่งกันไปยังหลายปลาแดก
เขาซื้อสามสิบห้าพัน
นี่แบ่งกันไปยังเฮ้ย
แบ่งแม่เขาจะส่งเขาเขาจะกิน
อืม ไหนจะบ่ อืม
เอามอนอะไรเอง
คนละสิบแปดพัน
มอพงก่อน
นี่จะบ่
แบ่งกันลูก
แบ่งให้มิดโอ้จะใครเนี่ยเอาไว้สิกินมักคลีนี่บ่
เจ้าน่ะรถแบ่งนะ เอาไปให้พ่อแบ่ง
อืมอืม
อืมกินเขาเอาพ่อแบ่ง คนละครึ่ง
เอาไปจังหน่อยโอ้ยเป็นคือจิ
มันจะแก่ปะ
หักยาก
กินรถลุงยังอยู่อยู่หมอนเอารถ
กินมาเลอะยังเหรอ
โอ้แล้ว
เอารถ มาหาไข่งุนเนี่ยเอารถรถ ยังยังอยู่อยู่รอก็ยังอยู่
คดีตัวเองมันคดีซื้อมา
เราก็ยืดๆคืออยากถามอยู่อะ คืออยากถามลุงเลยก็อยากลุงอยู่เทิงน่ะ
เนี่ย
ถามอาหารมาเช้าบาทก็พอซื้ออยู่
โอ้ย เขาซื้อแล้วกันนะ
อือ
หนึ่งหมื่น
ต้มหวานว่าเขาผัก
หนึ่งหมื่น
ใครมาขายอ่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งหมื่น
หาพัน หมื่นเดียว
หมื่นหนึ่ง
อืม
วิทหาหมื่นไป
อันนี้ ร้านบรรณวะอามหาหมากเช้าบาทดอกก็พอซื้อเว้ย
อืม อืม
คือจะแสบถามลุงเอาบ่วะ
เอาเบิ่งบ่ถุงนี่บ่ถุงหน่อยกับถุงใหญ่สิ
อืม อืมมาเขาไหนเก่านะ เรื่องทิ้งมาติดดอกไม้มัน
อันตัวนั้นก็ได้เอาละ
โว้ย มันไปไหน น้องเขามันตาย
จักลุงว่าจักไปยังไง
เรื่องครับผม
น้องหยก
ผมก็มีครับพี่หยก
ก่อย
อืม
ยังระบาด
<laughs> นี่พ่อกระโตกออกบ่
ไปหาตู
หืม อยากกระปุ้นมันก็มีแล้ว
คุยคุยกะปิ กะปิคุยกะปิ
เจ็ด
สดหมดนะ
อาบอกแม่
คืนนี้ เอาแต่เมื่อคืนนี่ โอ้ยคนเป็นยังอาบน้ำเมื่อคืน
ยุ่ง ฮะ
จำกินอิ่มเฉย
ลมน้ำพอดี
มาคือกับพอดีกัดมาเพชร
กินไหม
ทำมาเพชรแห้งแบบโอ้ ตบหูโล ลาบบ่แซ่บจนหัวเตี้ย สิบเลยละ ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์สองน้องพาโชคในเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี